สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เดือนนี้คือเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 ผู้อ่านก็ขอกราบสวัสดี แล้วก็ขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ จงพบแต่ความสำเร็จความสุขนะคะ ความมั่งมีความรุ่งเรือง และก็ขอให้เป็นเศรษฐีตั้งแต่ต้นปี 2567 นี้เป็นต้นไปตลอดไปด้วยค่ะนะคะ เพื่อนๆ โอเคเอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่กันนะคะ พลังงานนะคะที่ส่งออกสู่ถึงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คือต้องร้องว้าวเพราะใบแรก ตัวคุณพ้นทุกข์แล้วนะคะ ตัวคุณพ้นจากความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เตรียมตัวที่จะรับความสำเร็จความรุ่งเรือง การเงินทับตัวนะคะ ความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะ ความบักบั่นความมีมุ มานะนะคะ ความที่จะตัวคุณเองอยากพาตัวเองออกสู่นะคะ ออกจากนะคะ ออกจากความท้อ ออกจากความโศก ความทุกข์นะคะ ออกจากความที่มันไม่จำเริญใจ จำเริญตาเรามาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ใบแรกหากพูดในเรื่องของแง่งานแล้วคุณได้เก้าไม้เท้า ผู้อ่านเชื่อว่าหลายคนที่กำลังนั่งชมผู้อ่านอยู่นี้ตัวคุณมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ผ่านโลกในเรื่องของการงานผ่านร้อนผ่านหนาว ตั้งแต่ยังวัยเยาว์มาจนถึงตอนนี้บางคนดูผู้อ่านอยู่อาจจะประมาณ 45-46 ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์ของคุณหนาแน่นเพียงพอที่จะกล้าก้าวข้ามนะคะ จุด safe zone ของตัวเอง เพื่อออกสู่ความสำเร็จที่เราอยากได้เร็ววันนะคะ หรืออยากได้นะตอนนี้ อยากได้นะพรุ่งนี้ อยากได้นะเดือนหน้า หรือปลายปีนี้ฉันต้องเป็นผู้ที่สำเร็จและคุณกล้าที่จะออกจากจุด safe zone ตรงนั้นเพื่อให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะสูงด้วยก้าวไม้เท้านะคะ แต่มันอาจจะอยู่ในความลังเลใจนะง่ายๆเลยเพื่อนๆนะ ตัวคุณเองเนี่ยได้ก้าวไม้เท้านะคะ ตัวคุณมีงานประจำอยู่นะ แต่สิ่งหลักๆหลายๆอย่าง9คทาวิเศษตรงเนี้ยนะคะ ใบคทาหนึ่งนะคะคทาวิเศษตัวหนึ่งคือจุด safe zone ของคุณถูกไหมคะ แต่8คทาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคือสิ่งที่คุณอยากออกไปทำ นะคะ อยากไปหามัน แต่มันลังเล มันไม่กล้าที่จะปล่อยงานจริงๆออกไปสักที แต่เชื่อเหอะว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะ ในเมื่อความคิดของเราเมื่อจุดประสงค์เป้าหมายหลักของเรามันตกผลึกเรียบร้อยแล้วอ่ะ The Chariot ตัวนี้แหละ จะนำพาเพื่อนๆของผู้อ่านเนี่ยนะคะ ไปออกจากจุด safe zone และคุณกล้าที่จะไปเปิดธุรกิจตัวเอง กล้าที่จะเอาเงินไปลงทุน หรือกล้าแม้กระทั่งจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปหางานทำที่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งแบบกล้าที่จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อทำธุรกิจ พอถึงจุดหนึ่งคราวหนึ่งวาระหนึ่งนะคะคุณผู้อ่านเชื่อว่าชาวราศีกันย์ลัคนาจะให้โอกาสตัวเองไม่เกินมีนาคมตัวคุณมีโอกาสออกเดินทางจริงๆนะคำว่าออกเดินทางเนี่ยคือออกเดินทางไปหาชีวิตที่มันเหมาะสมและก็เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเสาะหามานานนะคะแล้วคุณอยากทำมันอยากได้มันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นจริงไหมมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกล้าที่จะ เขาเรียกว่ามองหาอนาคตไว้ได้เลยไม่เกินเดือนมีนาคมคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของตัวเองสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล นะคะ มีเสียงแทรกแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเสียงคุณแม่นะคะบ่นอยู่ด้านนอกต้องขออภัยเนี่ยค่ะในเรื่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้ามองในเรื่องสำหรับคนที่มองหางานทำใหม่ คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานแบบว่าคุณอาจจะเพิ่งได้เริ่มงานนี้ประมาณแบบสักไม่เกินเดือน2เดือน3เดือนก็เป็นไปได้หรือคุณกำลังจะเข้าไปทำบริษัทนี้ ในช่วงจังหวะใกล้ๆเนี่ยค่ะไม่เกินสักเดือนปลายเดือนมกราคมนี้หรอกนะคะคุณมีโอกาสได้งานแน่นอน และอีกยังไงรู้ไหมเงินเดือนของคุณนะคะจะได้มากกว่าที่คุณคิด หรือที่คุณตั้งเป้าไว้สมมติว่า 30,000 40,000 ทางบริษัทแม้จะมีการต่อรองแต่คุณจะได้เงินตามที่คุณต้องการนะจงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คุณ อยากได้ เขียนอะไรลงไปจงยึดมั่นในสิ่งนั้นอย่าเปลี่ยนใจอย่าโลเลนะคะเขาจะเห็นเลยว่าเพราะคุณมีความสามารถมีประสบการณ์จริงคุณถึงกล้าที่จะเรียกเงินเดือนขนาดนั้นนะคะกล้าที่จะเอาความรู้ความสามารถตัวเองไปท้าทายกับเงินเดือนได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นความกล้านะคะในตัวของชาวราศีกันย์ลัคนากันนี่ค่ะความสำเร็จความมุ่งหวังของคุณคือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ได้งานบริษัทใหญ่ๆได้เงินดีๆแล้วก็ได้เงินมากกว่าที่คิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยจงมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเขียนไปว่าเราเหมาะสมกับสิ่งนี้แล้วเราถึงทำด้วยประสบการณ์ด้วย ศักยภาพของคุณนะคะเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นใบอดีตมันเป็นใบที่แห่งการโลเลการไม่กล้าตัดสินใจการที่คุณไม่กล้าที่จะก้าวข้ามนะคะออกไปหาสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเพราะภาระผูกพันนะคะไม่ว่าจะเป็นกับบริษัทก็ดีกับน้องๆในบริษัทก็ดีกับองค์กรของคุณก็ดีนะคะมันตัดสินใจอยู่นะคะไม่รู้จะทำยังไงนะก็ มีคนมาชวนอยากออกไปหาประสบการณ์มาอยากทำไมคือไปไม่ได้สักทีในช่วงในปี 2-3 ปีที่ผ่านมายังติดแงกอยู่กับที่เดิมเนี่ยแหละค่ะปี 2567 นี้แหละ เพื่อนๆของบัวอ่านทุกคนคุณไปได้เลยนะคะและแถมตำแหน่งสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัท เพื่อนร่วมงานนะคะตำแหน่งที่คุณได้นะคะ เงินเดือนที่คุณมีมันจะมา support ตัวคุณเองอย่างไม่น่าเชื่อถือ Knight of Pentacles เนี่ยคือราชาอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือพอเขาได้เงินเดือนเยอะแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองแล้วค่ะเพื่อนๆเหมือนตัวเขารู้แล้วฉันจะหาอะไรลงทุนไว้เพื่ออย่างน้อยมันจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตฉันคุณมีเกณฑ์การวางแผนการเงินของคุณจัดการการวางแผนการเงินของคุณใหม่มันจะทำให้ตัวคุณมีศักยภาพทางด้านการเงินของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะคะเมื่อไหร่ที่คุณได้อัศวินถือเหรียญนั่นหมายความว่าโอกาสในธุรกิจของคุณจะมีเงินไหลเวียนเข้ามาเนี่ยมากเป็นแสนแสนต่อเดือนเนี่ยค่ะคือมันมีเยอะนั่นหมายความว่าคุณจะเจอคู่ค้าต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลถ้าคุณเปิดร้านอาหาร เปิดร้านขายวัสดุตกแต่งบ้านตกแต่งอะไรต่างๆขายเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรต่างๆไพ่ The World มันคือธุรกิจที่มันครอบคลุมมันครบวงจรถ้าร้านหนึ่งคุณมีอย่างหนึ่งแล้วนั่นหมายความว่าหลายๆอย่างคุณต้องมีด้วยในตกแต่งทั้งหมดถ้าร้านเสริมสวยก็จะไม่ได้มีแค่เสริมสวยอย่างเดียวเพราะมันคือครบวงจรนะทำเล็บทำผมนะคะแต่งหน้าเจ้าสาวหรือว่าการออกบูธต่างๆคุณจะมีหมดเลยนะคะทุกอย่างนั่นหมายความว่าหรือแม้กระทั่งการลงทุนเนี่ยการวางแผนของคุณเนี่ยนะคะคุณจะต้องลงทุนทั้งการเงินฝากธนาคารการซื้อทองการซื้อทรัพย์สินเพื่อปล่อยเช่าเอากำไรการซื้อมาขายไปมันจะต้องมีเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นต้นไปนะชาวราศีกันย์คนที่ทำธุรกิจหรือคนที่มองหาธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรเพื่อเอาเงินไปลงทุนแล้วได้กำไรนะมาคุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะอะไรอย่างที่ผู้อ่านบอกคุณตั้งแต่แรกคุณได้ King of Pentacles คือคนที่ฉลาดในการที่จะวางแผนในการทำเงิน คนที่ฉลาดในการที่จะรู้ว่าจะเอาเงินไปล้วงเงินจากกระเป๋าคนอื่นเพื่อมาซื้อของในร้านคุณคุณจะทำยังไงคุณรู้จักการวางแผนและ แบ่งเงินให้ถูกต้องคุณจะมีทั้งเงินเย็นไว้นอนนิ่งๆคุณจะมีทั้งเงินตัวที่ทำกำไรคุณจะมีทั้งเงินไว้ช้อปปิ้งเนี่ยค่ะเพราะอะไรเพราะ The World เนี่ยเป็นตัวของคุณอยู่แล้วคุณจะมีชีวิตที่อิสระมากขึ้นพ้นทุกข์อย่างที่บอกอะค่ะมีชีวิตที่อิสระพ้นกรรมพ้นเคราะห์จบสิ้นใบนี้เป็นไพ่ The World ใบสุดท้ายเป็นใบแห่งการพบเจอแต่ความสุขนั่นหมายความว่ามาเข้าตัวตนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์แล้วตัวคุณเตรียมตัวรับโชคลาภก้อนใหญ่ได้เลยมาจากสารทิศสารทางมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เคยตั้งใจจะลงทุนทำไว้หรือแม้กระทั่งในอนาคตตัวคุณเองก็ตามแต่นะคะต้องการที่จะทำอะไรมันมักจะมาถึงความสำเร็จความตั้งใจของคุณล้วนๆนะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของไพ่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยจงดูแลเขาให้ดีๆไหว้เขาให้ถูกต้องนะคะหมั่นไหว้หมั่นสวดมนต์นะคะก่อนนอนนะคะเช้ามาใส่บาตรนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่พอนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับนะคะเทวดาฟ้าดินของเราในตัวเราด้วยบ้านเราด้วยนะคะที่ทำงานก็ตามแต่นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ทำงานอยู่จงไหว้ท่านดูแลท่านให้เขาดูแลเราให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปการะนะคะอยู่ด้วยกันนานๆและก็ สร้างเม็ดเงินให้คุณมีเงินมีโชคมีลาภตลอดปีนะคะเพื่อนๆมันเป็นแบบนี้นะ ตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยความลังเลต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะจบสิ้นลงนะคะมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติว่าคุณอยากจะก้าวข้ามผ่านนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะแล้วฉันจะตัดสินใจเมื่อไหร่พอถึงคราวปุ๊บมันเหมือนฟ้าโดนบันดาลฟ้าลิขิตนะคะเพื่อนๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องนะลองวางแผนชีวิตตัวเองดูในช่วงของต้นเดือนนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะพูดไปแล้วนะคะพร้อมกับเรื่องงานนะคะอีกอย่างนึงเลยเนี่ยนะคะถ้ามองในเรื่องของอุปสรรคนะคะถ้ามองในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการงานถ้าเทียบกับผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะถ้าคุณยังอยู่บริษัทเดิมนะคะยังไม่ได้ย้ายอะไรไปไหนก็ต้องระวังนะในเรื่องของการมีปากเสียงการเรื่องทะเลาะกันความไม่เข้าใจความคิดเห็นที่ขัดแย้งนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณกับทีมงานตัวคุณกับผู้บังคับบัญชาคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะไม่อยากให้รู้สึกว่าเพราะความเบื่อหน่ายอะไรต่างๆนานาแล้วทำให้คุณแบบอยากออกจากจุดนี้แต่มันออกไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายไปนะคะหันข้างหันมุมไม่สามารถที่จะหาจุดข้อลงเอยด้วยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องระวังในเรื่องอุปสรรคการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจหรือความไม่ลงเอยในเรื่องของความคิดเห็นนะคะที่มันไม่ตรงกันนะคะเพื่อนๆเนาะถ้ามองในเรื่องราวของความรักกันบ้างความรักชาวราศีกันลัคนากันนะคะตัวคุณเองได้ตัวคุณนะคะได้ The Hierophant นะคะโทษทีค่ะได้ราศีพฤกษ์นะคะมาอยู่ในจุดตำแหน่งที่6นะคะคือ The Hierophant นั่นหมายความว่าตัวคุณเองมีโอกาสนะที่จะได้เจอชาวราศีพฤษภนะคะหรือแม้กระทั่งได้เจอชาวราศีกรกฎนะคะ เผลอๆนะชาวราศีกันคุณอาจจะไปชอบชาวราศีกรกฎหรือไปชอบชาวราศีธาตุน้ำแต่เผอิญว่าคนที่มาชอบคุณอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือธาตุดินนะคะที่มาเกี่ยวข้องเพราะธาตุดินก็ทับตัวคุณนะคะอย่าง King of Pentacles เนี่ยคนนี้คนที่ชอบคุณเขาเป็นคนที่สามารถเปย์คุณได้จ่ายคุณได้อะไรคุณได้นะแต่เผอิญคนที่คุณไปชอบคุณกรกฎอาจจะแบบมีเงินเดือนบ้างอะไรบ้างไม่ถึงกับเปย์ได้เยอะนะคะนั่นแหละหมายความว่าตัวคุณมีโอกาสได้ตัดสินใจนะว่าจะเลือกใครจะเลือกคนที่เปย์เราคนที่ให้เราได้ทุกอย่างแต่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรหรืออาจจะทดลองคบกับเขาดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงเพราะเขาเป็นคนใจดีนะคุยอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกอุ่นใจสบายใจสบายกระเป๋าเราดีนะหรืออาจจะมองว่าหรือจะเลือกคนที่เราชอบดีนะเราก็ฝันอยากได้ชาวราศีกรกฎหรือคนลัคนากรกฎหรือว่าชาวราศีธาตุน้ำพอดูแล้วใจเย็นดีแต่ว่าเงินก็น้อยนิดนึงแล้วก็ยังเป็นคนสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เลยยังไม่ถึงจากที่บอกอะค่ะ นะคะด้วยความที่คุณเนี่ยนะคะได้เจอคู่แท้แล้วนะคะคู่แท้คู่ที่คุณตามหาคู่ที่คุณคิดฝันคู่ที่คุณอยากได้นะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะดลบันดาลให้ชาวราศีกันลัคนากันตัดสินใจเลือกด้วยตัวคุณเองและเลือกด้วยหัวใจคุณเองนะคะแต่มันจะมีเกณฑ์การเสียใจการเสียดายการผูกพันการที่คุณรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดที่เลือกคนนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะมันเป็นความรักสามทางว่าเราจะเลือกแบบนี้หรือเราจะเลือกแบบนี้พอคุณเลือกคนนี้ปุ๊บคุณก็รู้สึกเสียดายคนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะเสียเขาไปเลยไม่อยากจะทิ้งเขาไปเลยเป็นแบบนี้ค่ะมันเกิดความลังเลอย่างที่บอกก็คือ2ดาบตรงนี้เกิดความลังเลเกิดความไม่มั่นใจเกิดความไม่แน่ใจนะคะอย่างที่บอกอะสมัยนี้มันเป็นสมัยที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจธุรกิจค่อนข้างแย่เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเรานะถ้าเราเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเราคนที่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องรักเขามากหรือว่าเราต้องดูแลเขามากไม่ใช่วันวันหนึ่งอะเมื่อไหร่ที่เขารักเรามากๆเขาดูแลเรามากมันจะเป็นอัตโนมัตินะคะอะไรที่เขาให้เราเราอยากจะให้เขาตอบแทนเราจะมีความรักที่ตอบแทนเขาเผลอๆนะคะคุณเลือกที่จะอยู่กับคนที่เขาสามารถดูแลชีวิตคุณได้รับผิดชอบชีวิตคุณได้นะคะรับผิดชอบ ต่างๆนานาครอบครัวต่างๆนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เลือกเขานะคะเพื่อเขามาดูแลและไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกันเลือกคนรวยนะเลือกคนที่เปย์แล้วก็แบบไม่ได้ดูแลเขาไม่ใช่นะคะความรักมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเจอคนที่เขารักเราจริงๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นจงเลือกคนที่เขารักเราและเราสามารถทนุถนอมน้ำใจเขาได้นะคะเพื่อไพ่เดอะเวิลด์เป็นไพ่แห่งความสุขเป็นไพ่ที่ดูแล้วนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้เจอคู่แท้ แม้จะไม่ได้แต่งงาน แบบเป็นถูกต้องเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเราจะเจอเขาในวัยที่เขาอายุมากกว่าเราก็แล้วแต่และแต่เราไม่ได้เลือกหนุ่มๆก็แล้วแต่นะนั่นหมายความว่าคุณจะอยู่ด้วยกันแบบความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การรักการดูแลอันการเอาใจใส่นะนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณเคยทุกข์ทรมานสิ่งที่คุณเคยเกิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ไม่มีความสุขมีอะไรมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปคุณมีโอกาสได้เจอคู่แท้ในชีวิตคู่รักที่สามารถดูแลจิตใจกันและกันดูแลรับผิดชอบชีวิตกันและกันได้นะคะคุณอาจจะมีอกหักรักคุณบ้างเพราะคุณไม่ได้เลือกคนที่ใช่ไม่ได้เลือกหนุ่มคนนั้นไม่ได้เลือกคนหน้าตาดีไม่ได้เลือกคนดูดีเพราะคุณมองว่ากลัวว่าเลือกไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรากลัวว่าเราจะเป็นคนที่ให้เขามากกว่าและเขาไม่ได้ให้เรานะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจตรงนี้ผู้อ่านไม่ขอพูดถึงเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ถึงคราวที่ฟ้าลิขิตนะคะเทวดาบันดาลลิขิตให้คุณได้พบคู่แล้วคุณจะเจอเขาและคุณจะรักเขาด้วยความที่เป็นตัวเขาเองในเรื่องของคู่ครองความรักนะเพื่อนๆเขามาจากถิ่นไหนได้บ้างเดอะเวิลด์บอกขนาดนี้แน่นอนค่ะต่างถิ่นแดนไกลนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดอยู่อาจจะอยู่ภูเก็ตแม่น้ำเจ้าพระยาหัวหินพัทยานะคะลุ่มแม่น้ำปิงวังยมน่านต่างๆนะคะเป็นคนที่เดินทางตลอดเวลาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตมาแล้วเป็นคนต่างศาสนาเป็นคนคริสต์เป็นคน จีนเป็นคนญี่ปุ่นมีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นหนุ่มที่มาจากต่างชาติยุโรปอเมริกาเป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆเราไม่ระบุเนาะว่าเป็นใครแต่ผู้อ่านมองว่าชาวราศีกันย์เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ คุณไม่ได้เหมาะกับการคนที่จะมีคุณอายุน้อยกว่า เพราะถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีกันย์นะผู้อ่านขอพูดแบบนี้ละกันว่า ถ้าคุณเลือกคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณจะปวดใจ แล้วก็จะต้องคอยดูแลเขาในเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แต่คนที่จะอยู่กับชาวราศีกันย์ได้ต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะผู้อ่านบอกแบบนี้นะ การตัดสินใจเลือกเถอะค่ะ release yourself from that which hold you back นะคะ คือต้องปลดปล่อยในสิ่งที่เรา มันติดแงกอยู่กับสิ่งที่มันดึงเราไว้ คือเราต้องรู้จักเลือกสิ่งที่มันที่ใช่ค่ะ peace เห็นไหมคะ ความสุขความสงบ ความเรียบง่ายนะคะ คือมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ แต่ผู้อ่านก็มองว่าตัวคุณลองไปเลือกดูละกันค่ะเพื่อนๆ อัศวินถือเหรียญติดมือมาคิงเหรียญไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกอยู่แล้วว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เลือกใครสำหรับสุภาพบุรุษที่กำลังดูผู้อ่านคุณอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอสาวแก่แม่ม่ายคนที่อายุมากกว่าคนที่สามารถจ่าย ดูแลคุณได้คนที่เขาสามารถเป็นผู้นำให้คุณได้คนที่สามารถพาคุณไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการงานเผลอๆนะชาวราศีกันย์กำลังดูผู้อ่านอยู่คุณสุภาพบุรุษตอนนี้ค่ะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจออย่างที่บอกค่ะคนที่เป็นสาวแก่แม่ม่ายที่อายุมากกว่าคุณแบบ 5 6 7 ปีขึ้นไปคุณมีโอกาสได้เจอนะคนนี้เป็นคู่แท้คนสามารถที่จะช่วยดูแลทรัพย์สินเงินทองคุณได้คนที่เขามีที่ดินที่ไร่มีบ้านเป็นมีบ้านแล้วมีรถแล้วนะคะมีงานที่มั่นคงหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่พูดตามตรงคือเขาอาจจะเป็นคนที่นั่งทำงานออนไลน์โดยที่ไม่ได้ไปทำงานประจำนะคะมีโอกาสเป็นไปได้นะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์สำหรับสุภาพบุรุษนะส่วนคนมีคู่นะคุณต้องระวังในเรื่องของการปากเสียงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาหาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณระหองระแหงเกิดความเบื่อหน่ายเดินจากซึ่งกันและกันนะมันอาจจะมีโอกาสได้ตัดสินใจว่าจะยังไงดีจะแยกกันอยู่ไหมหรือจะอยู่แบบนี้ไปนะคะมันมีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลจิตใจกันและกันคู่ของคุณเมื่อไหร่ที่เกิดการดูแลกันที่ดีนะคะเป็นคู่รักที่แล้วเทวดาในตัวของคุณทั้งคู่จะเชื่อมโยงพวกคุณให้มาอยู่ด้วยกันแล้วจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่ได้บ้านได้รถ นะคะมีโอกาสได้สร้างเม็ดเงินด้วยกันนะเพราะฉะนั้นคุณคือคู่กันแล้วนะคะยังไงก็ไม่แคล้วไม่มีทางเลิกกันไม่มีทางจากกันได้ทะเลาะกันไปก็งั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีระวังในเรื่องปากเสียงมีเวลานะคะมันไปทำบุญต้นปีนี้เลยนะรับทรัพย์รับโชคกันนะคะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านเหมือนกันฝากกดติดตามกด Subscribe สำหรับคนใหม่นะคะที่เข้ามาฟังผู้อ่านแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks สำหรับเพื่อนๆที่ให้ผู้อ่านมายังไงก็เรามาเจอกันคลิปหน้าเพื่อเป็นกำลังใจกันแบบนี้เรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ